สวัสดีค่ะมากินมาม่าใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ นี่นะคะ กินกันได้เลยนะคะ แล้วก็มีแคบหมูด้วยนะคะ ที่เห็นเห็นเนี่ยดูนะคะ แคบหมู นี่นะคะ แคบหมูนะคะ แล้วก็มากินกันได้เลยนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ กินคู่กับแคบหมูจะอร่อยหรือเปล่านะคะ นี่นะคะคนกันได้เลยนะคะ อืดแล้วด้วยไม่อืดหรอกค่ะเส้นเขานุ่มดีนะ นี่ค่ะกินได้ง่ายเลยนะคะ นี่มีแคบหมูนะคะ จะลองชิมดูนะคะบอก เขาบอกแคบหมูอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองชิมดูเนาะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะเขาบอกว่าอร่อยอร่อยลองกินดูสิเขาพูดอย่างนี้ อือหือ อร่อย อร่อยค่ะ สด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  นุ่มๆนะคะ เราใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะ ไข่หนึ่งฟองก็อร่อยได้เนาะ พอไม่ต้องใส่หมูไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ใส่พริกป่นไป เผ็ดๆเราก็ใส่อีกนิดนึงค่ะพอ นี่ค่ะ สงสัยจะลังกำลังหิวเดี๋ยวจะ ลองแกะแคบหมูด้วยว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ เขาบอกว่าอร่อยก็อร่อยตามเขาแล้วกัน น้องๆเขาให้มานะคะ แล้วแกะกันนะคะ อืมแกะ มาอร่อยด้วยกันนะคะมาม่า นี่ค่ะ แกะแคบหมูก่อนค่ะ เอาแกะไม่ต้องใหญ่นะคะนี่ค่ะเอามาแล้ว นี่ค่ะ อืมอร่อยมากมาก อร่อยเลยค่ะ ไร้มันเลยค่ะแคบหมูอันนี้นะคะ กรอบๆเคี้ยวแล้วนุ่ม กินกับมาม่าได้เลย นี่ค่ะแล้วก็เอามาให้ดู นี่ค่ะ ดูมันก็ได้นะ คู่กับแคบหมูอร่อยมาก เราใส่ไข่ก็มีประโยชน์นะคะ กินมาม่าก็เติมผักเติมอะไรบ้างก็ได้ค่ะ ให้มีวิตามินนะคะ แคบหมูเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ เขาให้มานะคะ ให้มาชิม อากาศข้างนอกร้อนมากเลยจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ไหวค่ะร้อน ใช้มาม่าเรานี่แหละค่ะ มีหมูมีอะไรก็ใส่ไปได้ อร่อยมาก ใส่กับผักชีนะคะเนี่ย ใส่ผักชี อร่อยหอม หอมเลยจ้า อร่อยอร่อย ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยค่ะ น้ำปลาไม่ต้องไปใส่ เพราะนี่เขาอดเค็มอยู่แล้วเนาะ ไปใส่มันก็เยอะไป กินกับคู่แคบหมูนะคะอร่อย แคบหมูกรอบๆ แต่ว่าเวลากินเสร็จต้องผูกให้แน่นนะคะแช่ตู้เย็นเอาไว้ จะได้กรอบนานๆไม่งั้นมันก็ มันจะเหนียว แช่ตู้เย็นอะจะกรอบ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ขอจบคลิปนี้แล้วกันมันจะยาวนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้านะคะกินค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเลยนะคะสวัสดีค่ะ